เริญพร รายการเล่าเรื่องให้โยมฟังวันนี้ จะพูดเรื่องที่ ค่อนข้างจะยากสักหน่อย ก็เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ในพระพุทธศาสนา วันนี้อยากจะพูดเรื่องคำว่าอัตตาอนัตตา อนัตตานั้นก็เป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนา ก็แปลว่าไม่ใช่ตัวตนหรือไม่เป็นตัวตนหรือว่าไม่มีตัวตน ใน หลักไตรลักษณ์ อนัตตานี่ก็เป็นข้อที่สาม ที่ท่านจะว่ามาตามลำดับ เป็นสัพเพสังขารานิจจาสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สัพเพสังขาราทุกขาสังขารทั้งหลายเป็นทุกข์หรือว่าคงอยู่ไม่ได้ แล้วก็สัพเพธัมมาอนัตตาธรรมทั้งหลายไม่ใช่ตน นี่อนัตตาก็ไม่ใช่อัตตาไม่ใช่ตนคือไม่ใช่อัตตา ปฏิเสธอัตตา คนเราธรรมดาก็ย่อมยึดถือเรื่องตัวตน เป็นปุถุชนก็มีความยึดถือว่านี่เป็นตัวเรา ก็มีตัวเราแล้วก็มีตัวเขามีตัวคนอื่นอันนี้เรียกว่ายึดถือในอัตตา แต่พระพุทธศาสนาท่านสอน บอกว่าอัตตาเนี่ย ถ้าว่าให้ถูกต้องแล้วเป็นเรื่องสมมติ คือเป็นสิ่งที่เราสมมติกันขึ้นมา เพื่อจะให้สื่อสารกันได้ให้พูดกันรู้เรื่อง เช่นว่า เป็นมนุษย์เราก็บัญญัติชื่อขึ้นมาว่าเป็นชื่อนายกนายขอเป็นต้น แล้วเราก็ถือเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงว่าเป็นนายกนายขอ แต่ว่าตามหลักธรรมะแล้วท่านบอกว่านี่เป็นเรื่องสมมติขึ้นมาเราต้องรู้เท่าทันว่ามันเป็นสมมติถ้าเขาเป็นหลงสมมติเข้า ก็เอาสมมตินั้นเป็นเรื่องจริงจัง ก็จะเกิดการยึดผิดถือผิด แล้วก็จะเกิดโทษกับตนเอง อัตตาที่ว่าไม่ใช่ตัวตนนั้น มันเป็นอนัตตา เพราะอะไร มีเหตุผลที่เห็นชัดๆอยู่สองข้อ ข้อที่หนึ่งก็คือว่า คือความจริงแล้วเนี่ยที่เราเรียกว่าตัวตนนั้นน่ะมันเป็นการประกอบเข้ามาของ องค์ประกอบต่างๆที่เป็นย่อยๆลงไป ส่วนประกอบเหล่านั้นมาประชุมกันเข้าเราก็เรียกว่าเป็นตัวตนแล้วก็สมมติชื่อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ขอยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อครั้งที่พระเจ้ามิลินทะ กับพระนาคเสน ได้พบกัน ก็จะ ประลองปัญญากันดู ก่อนที่จะเริ่มถามปัญหาธรรมะ <coughs> ตอนแรกพระเจ้ามิลินก็ลองเชิญ ถามว่าท่านชื่ออะไร พระนาคเสนบอกว่าชื่อนาคเสน พระเจ้ามิลินก็เอาเชียร์รูปเลย บอกไหนตรงไหนนาคเสนเราชี้มาดูสิตรงนาคเสนนั่นอยู่ตรงไหน แล้วก็ชี้ว่าแขนนี้เป็นนาคเสนใช่ไหมไม่ใช่ศีรษะเป็นนาคเสนก็ไม่ใช่ อะไรไปชี้ตรงไหนตรงไหนใบหูหน้าตา จมูกปากอะไรชี้นาคเสนอยู่ที่ไหนไม่ใช่สักอัน ชี้หน้ามันก็อันนี้มันก็หน้าอันนี้ชี้จมูกมันก็เป็นจมูกชี้ตามันก็เป็นตาไม่ใช่นาคเสนสักอัน พระเจ้ามิลินก็ผลที่สุดตัดถามเสร็จหาตัวนาคเสนไม่เจอไหนแล้วนาคเสนนี่ท่านแพ้แล้วโอ้มัน ถ้านาคเสนไม่เจอ พระนาคเสนก็ไม่ท่านก็ก็ถามตอบท่านถามกลับมา บอกเอาละพระองค์เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนที่พระองค์เสด็จมาวันนี้มาด้วยอะไร อ้าวบอกมาด้วยรถสิ พระนาคเสนก็รุกบ้างไหนรถพระองค์ ตรงไหนเป็นรถเนี่ยชี้ชี้มาสิตรงไหนรถ อ้าวล้อเป็นรถหรือไม่ใช่อันนี้ก็ล้อนี่จะเป็นรถยังไงแต่ชี้ที่ แต่รถสมัยก่อนไม่ใช่รถสมัยนี้ประเทศสมัยนี้ก็อาจจะชี้ไปที่ ประตูบ้างไปชี้ที่พวงมาลัยชี้ที่เครื่องยนต์ต้องมีชื่อเฉพาะทางนั้นเลยมันไม่มี หาตัวรถไม่ได้ พระนาคเสนว่าอ้าวนี่พระองค์ไหนแล้วรถแล้วพระองค์บอกเสด็จมาโดยรถหาตัวรถก็ไม่เจอ พระเจ้ามิลินก็บอกว่าก็เขาเอาของเหล่านี้นะ เอาล้อบ้างเอาตัวถังบ้างเอาเครื่องยนต์บ้างอะไรอะไรมาประกอบกันถ้าเสร็จแล้วอย่างนี้มันขับไปได้เขาเรียกว่ารถนี่ พระนาคเสนก็บอกก็นี่ก็เหมือนกันแหละเนี่ย ไอ้ขันธ์ห้ามันมาประชุมกันเข้ามีกายกับใจใจก็แยกออกไป เป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณประชุมกันเข้าส่วนประกอบทั้งหมดนี้เรียกว่าเป็นนาคเสนโลกของสมมติกันว่าอย่างนั้น ก็เอาให้พระยามิลินจนซะก่อน ก็เลยท่านยามิลินก็ยอมก็ไปอ่านว่ายุติ ปัญหานี้ก็ผ่านไปก็ไปอ่านว่าพระนาคเสนก็ไม่แพ้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการประชุมกันเข้าของส่วนประกอบทั้งหลายเนี่ย เมื่อ ปรากฏเป็นภาพรวมขึ้นมาแล้วเราก็บัญญัติชื่อเรียกอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าเป็นสมมติทั้งสิ้น แต่ว่าสมมตินั้นก็มีประโยชน์เอามาใช้ พูดจากันให้รู้เรื่องให้เข้าใจทำให้ทำกิจ ดำรงชีวิตประจำวันอยู่ได้ แต่ถ้าไปหลงเข้ามาอะไรแล้วก็ก็อาจจะเกิดโทษ เรื่องเกิดโทษนี้ก็ไปสัมพันธ์กับการยึดถือตัวตนซึ่งมีความหมายที่สอง เหตุผลที่ว่ามันเป็นอนัตตานั้น ท่านบอกว่าเพราะไม่เป็นไปไปในอำนาจ อย่างร่างกายของเราที่มาประชุมกันเข้าเนี่ยที่เราเรียกว่าตัวเราเนี่ยมันก็เป็นสมมติ ความจริงนั้นมันไม่ใช่ตัวของเราแท้จริงถ้าเป็นตัวของเราจริงๆแล้วมันก็ต้องอยู่ในอำนาจของเรา เราก็บอกให้มันเป็นไปอย่างใจเราปรารถนาได้ อย่างคนที่ยกตัวอย่างที่เห็นง่ายๆคนที่เป็นอัมพาต จะเห็นเลยว่ามันไม่ใช่ตัวของเรา แขนนี่เราปกติเราก็ยึดว่าเนี่ยแขนของเรา แต่เวลาเป็นอัมพาตเนี่ยส่วนประกอบของร่างกายมันไม่ทำงาน เราบอกว่าให้ยกขึ้นมันก็ไม่ยอมยก แม้แต่ว่าถ้าเป็นมากให้รู้สึกมันยังไม่รู้สึกเลยเนี่ยว่าแขนของเราแขนของเราฉันก็ยึดว่าแขนของฉันแต่มันไม่รับความรู้สึกด้วย แล้วมันก็ไม่ทำตามที่เราต้องการจะเป็นแขนแขนของเราได้ยังไง ความจริงนั้นมันไม่ได้เป็นไปตามอำนาจของเราหรอกมันเป็นไปตามเหตุปัจจัย คือเหตุปัจจัยมาประชุมกันเข้า อย่างแขนนี้ก็ต้องทำงานโดยอาศัยกลไกอวัยวะ มันสัมพันธ์กับกล้ามเนื้อมันสัมพันธ์กับเส้นประสาทมันสัมพันธ์ไปถึงสมองไขสันหลังอะไรต่างๆแล้วมันก็ทำงานตามนั้น ถ้าจะสั่งก็ต้องทำตามเหตุปัจจัยของมันมันจึงจะทำงานได้แต่จะเอาความปรารถนาเข้าว่าบังคับไม่ได้ ฉะนั้นมันเป็นไปตามเหตุปัจจัยถ้าเราต้องการจะทำให้มันเป็นไปอย่างใดอย่างหนึ่ง เราจะสั่งบังคับเอาโดยตรงไม่ได้เราต้องไปทำที่เหตุปัจจัยของมัน เมื่อทำที่เหตุปัจจัยของมันแล้วมันก็เป็นไปตามนั้น เหมือนอย่างเรา เห็นชัดๆอย่างน้ำนี่ไม่ใช่ตัวตนของเราแน่ เราอยากจะให้มันเดือด เราจะสั่งว่าน้ำเดือดอย่างนี้มันก็ไม่เดือด ทำไงก็ต้องทำตามเหตุปัจจัย ทำตามเหตุปัจจัยก็คือเอาน้ำใส่กาเข้าแล้วไปตั้งไฟต้ม แล้วมันก็เดือด ก็เหมือนกับร่างกายของเราเหมือนกันมันก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย ถ้าเรา จะสั่งมันเราก็ต้องทำตามเหตุปัจจัยของมันนะ อย่างแม้มันเป็นโรคเป็นอันไข้เป็นเจ็บอะไรขึ้นมาเราก็ต้องแก้ไขด้วยยาด้วยการผ่าตัดอะไรต่างๆทำตามเหตุปัจจัยนั้นๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือไม่ใช่ยึดถือแต่เอาความรู้ ในพระพุทธศาสนานั้นท่านจึงไม่ให้เอาความยึดถือมาเป็นหลัก คือจะไปยึดถือว่าโอ้นี่ของเราแล้วเราก็ปรารถนาให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันก็ไม่เป็นแล้วเราก็ต้อง เกิดความรู้สึกโศกเศร้า เพราะว่าผิดหวังไม่เป็นไปตามที่ปรารถนาขัดใจของเรา นี้ตามหลักพุทธศาสนาบอกว่าการยึดถือนั้นนำมาซึ่งความทุกข์ต้องใช้ความรู้ เราต้องเรียนรู้เหตุปัจจัยของมันว่าโอ้อันนี้มันเกิดจากอะไร จะแก้ไขได้ไม่ได้ถ้าแก้ไขก็ขาแก้ที่เหตุปัจจัยนั้นถ้าเป็นเหตุปัจจัยที่แก้ได้ก็ไปแก้ตามนั้น ถ้าแก้ไม่ได้ก็รู้ว่าแก้ไม่ได้เพราะเหตุปัจจัยมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเราทำด้วยความรู้แล้วเราก็แก้ไขปัญหาได้ถูกต้อง หนึ่งก็ได้ผลสำเร็จสองจิตใจของเราก็ไม่ถูกบีบคั้น ไม่เดือดร้อนกระวนกระวายเกินไป เพราะฉะนั้นในพระพุทธศาสนานั้นท่านเอาความรู้ เอาตัวรู้นี่แหละเรียนรู้รู้จักความจริงแล้วแก้ที่เหตุปัจจัยคือรู้เหตุปัจจัยแล้วแก้ที่เหตุปัจจัยไม่เอาความยึดถือมาเป็นที่ตั้ง นี่คือการเรียนรู้เรื่องอนัตตาในความหมายแง่หนึ่งความจริงเหตุผลที่ว่าเป็นอนัตตานั้นท่านยังสอนไว้อีกสองสามอย่าง แต่ในที่นี้ก็ยกมาเป็นข้อสำคัญสองอย่างคือว่าที่เยอะที่ว่าเป็นอนัตตาไม่ใช่ตนก็เพราะว่ามันเป็นของที่เกิดจากเครื่องประกอบมาประชุมกันเข้าเมื่อเป็นของรวมขึ้นมาแล้วก็สมมติชื่อเรียกอย่างนั้นอย่างนี้เช่น บุคคลเราก็ประกอบไปด้วยขันธ์ห้า หรือรถก็ประกอบไปด้วยเครื่องประกอบต่างๆแล้วก็สองก็ด้วย ความหมายว่า ไม่สามารถบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาเพราะว่ามันไปเป็นเป็นไปตามเหตุปัจจัยไม่ได้เป็นไปตามความปรารถนาไม่อยู่ในอำนาจของเรา เพราะว่าเป็นของสมมติไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริง อันนี้ก็เป็นเรื่องของอัตตานัตตา นี้ สำหรับอัตตาที่ว่าเป็นตัวตนนั้นน่ะ เดี๋ยวนี้เรามาใช้ในทางศัพท์ เป็นคำที่มีความหมาย พิเศษออกไปอีก เช่นเราพูดถึงการถือตัวถือตน เดี๋ยวนี้มีการใช้ศัพท์ว่าอัตตาในความหมายเป็นถือตัวก็จะมี คนบอกว่าคนนี้อัตตาแรงคนนี้อัตตาใหญ่ ใครจะมาว่าไม่ได้หรือว่าพอจะไป ข่มขี่บังคับคนอื่นอะไรต่างๆนี่หมายความว่า ความถือตัวนั่นเองเอามาใช้ว่าเป็นอัตตา อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับศัพท์เป็นการใช้ที่ไม่ค่อยสู้จะถูกนัก เพราะอัตตานั้นเป็นเรื่องตัวตนอย่างที่ว่ามาเมื่อกี้ เป็นตัวตนมันปัญหามันว่ามีหรือไม่มี แล้วก็บอกให้รู้ว่าเป็นอนัตตาไม่รู้ว่าตัวตนไม่มีจริงเป็นของสมมติแล้วก็ก็จบกัน แต่ทีนี้เดี๋ยวนี้เราเอามาใช้อัตตาว่าใน มีความหมายเป็นถือตัวไปก็มี ก็เป็นการใช้ที่ไม่ค่อยจะถูก การแต่ความหมายว่าถือตัวนั้นมันมีศัพท์เฉพาะอยู่แล้ว ศัพท์เฉพาะอันนี้ก็คือคำว่ามานะ มานะแปลว่าความถือตัว แต่ในภาษาไทยนั้นคำว่ามานะได้มีความหมายเคลื่อนคลาดไปหมดแล้ว มานะในภาษาไทยกลายไปเป็นความเพียรพยายาม นี่พอพูดว่ามานะเป็นกิเลสแล้วความถือตัว ญาติโยมที่คุ้นกับคำว่ามานะที่แปลพยายามก็เลยชักงง เพราะต้องเลยทำความเข้าใจกันใหม่ เพราะว่าตามธรรมะแล้วมานะแปลว่าความถือตัว แต่ว่าถือตัวว่าฉันใหญ่กว่าฉันเหนือกว่าฉันสูงกว่า ถือตัวอย่างนี้ เราเราเราเรียกว่าถือตัวที่เข้าใจกันในภาษาไทย แต่ในภาษาของพระนั้นถือตัวว่าต่ำก็ได้ ถือว่าเราต่ำกว่าเขาเราด้อยกว่าเขาก็เรียกว่าถือตัวเหมือนกัน หรือแม้แต่ว่าถือว่าเท่าเขาฉันกับเขาก็เท่ากันอย่างนี้ก็เรียกว่าถือตัว ในทางธรรมะนั้นจะถือว่าสูงกว่าหรือจะถือว่าเท่ากันหรือจะถือว่าด้อยกว่าต่ำกว่าเป็นถือตัวตรงนั้นเรียกว่าเป็นกิเลสเป็นมานะ ดังนั้นคำว่าถือตัวนี้ต้องใช้มานะไม่ใช่ว่าอัตตานั้นจะใช้ใช้ว่าอัตตาใหญ่คนนั้นมีอัตตาแรงอะไรเนี่ย ไม่ถูกต้องเดี๋ยวนี้ชักจะเริ่มนิยมคงจะต้องแก้กันบ้าง เพราะนั้นต้องมาใช้คำว่ามานะ ทีนี้มานะนั้น ที่แปลว่าถือเพราะว่ามันเป็นกิเลสคือการถือเนี่ย มันไม่ถูกต้องฉะนั้น เดี๋ยวก็อาจจะเถียงบอกว่าเอ๊ะถ้าเท่ากันแล้วก็ถือว่าเท่ากันมันก็ถูกแล้วนี่นะ ทางพระท่านบอกไม่ถูกถ้าตราบใดยังเป็นการถือแล้วก็ไม่ถูกเพราะถือนี่มันเป็นการที่ว่าจิตใจของเราเนี่ยมันมีความรู้สึกจะวัดจะแข่งอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ความรู้สึกในใจที่จะวัดจะแข่งเนี่ยมันเป็นไปเพื่อ ความไม่ดีไม่งามอาจจะเบียดเบียนกันต่อสู้กันหรืออะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นยังเป็นกิเลสเมื่อเกิดมีขึ้นมาในใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ เบียดเบียนจิตใจตัวเอง บีบคั้น หรือว่าทำให้จิตใจนี่เบ่งพองออกไปไม่เป็นปกติ แล้วทำยังไงถ้าหากว่า เท่ากันแล้วก็บอกว่าเท่ากันไม่ได้หรืออย่างนี้เราจะพูดยังไงทางพระท่านบอกว่าพูดได้ รู้รู้ตามความเป็นจริง คือถ้ารู้แค่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรอย่าถึงกับถือ รู้ว่า สูงกว่ารู้ว่าต่ำกว่าใช่ว่า รู้ว่าตนเองยังมีอินทรีย์ไม่แก่กล้ายังมีปัญญาน้อยจะต้องร่ำเรียนเพิ่มขึ้นต้องศึกษาฝึกตน รู้ว่าเท่ากันกับผู้อื่นแล้วอะไรในแง่นี้อะไรเนี่ยอันนี้เป็นไปเพื่อความดีงามทำได้ก็เป็นเรื่องของความรู้เพราะนั้นท่านให้รู้ รู้ตามความเป็นจริงถ้าแค่รู้แล้วไม่เกิดปัญหากับจิตใจแต่ถ้าไปถือเมื่อใดเกิดปัญหาทันทีก็กลายเป็นกิเลส นั้นมานะที่เป็นกิเลสเพราะว่ามันแปลว่าความถือตัวคือเอาขึ้นมาถือมายึดไว้ แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหา ในระหว่างของมนุษย์ ก็เป็นอันว่าในวันนี้พระภาพความประสงค์และพูดเรื่อง ปัญหาเกี่ยวกับศัพท์การใช้คำที่ได้มีการคลาดเคลื่อนก็เลยว่ามีแง่เกี่ยวกับธรรมะ ก็เลยพูดธรรมะไปด้วย จากเรื่องอัตตานัตตาก็มาถึงเรื่องอัตตากมานะ ก็เอาเป็นเรื่องเกร็ดย่อย ประดับความรู้ ในด้านภาษาและธรรมะดังที่ได้กล่าวมาแล้วก็คิดว่า วันนี้ก็พอสมควรกับเวลาก็ขอ อนุโมทนาโยมเท่านี้